โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูความตึงนะครับของแรงค์ มาสเตอร์เจ็ดสิบแปดดาวนะครับ เดี๋ยวเราพาดูความตึงนะว่าแบบ มาสเตอร์เจ็ดสิบแปดดาวเนี่ยมันตึงขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่มันก็เป็นแรงค์ที่แบบ สูงระดับหนึ่งเลยนะครับนะ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างดันก็ประมาณเจ็ดสิบแปดแต้มนี่แหละ ซีซั่นนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ดันนะ ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่ามาสเตอร์เจ็ดสิบแปดดาวนะครับ มันจะตึงแค่ไหนนะครับ เราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ Let's go โอเค เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เจอเพื่อนเปิดไมค์ด้วย วัยรุ่น เอฟ เอฟ ปะเนี่ย <laughs> ฝั่งเรามีวัยรุ่น เอฟ เอฟ ปะเนี่ย และฝั่งนู้นเขาไปไหนวะนะ เขาไม่เห็นมาเลย โอเค เขามาละ Let's go let's go let's go skill ที่เรามาก็ประมาณนี้นะครับ มีไคลอส มี แอนดู แล้วก็โมโคนะครับ อยากเล่นโมโคเฉยๆนะ ไม่เคยได้ได้เล่นโมโคสักเท่าไหร่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เพื่อนเปิดจุดมาวะ ถือว่า ดีเลย อ๋อ my friend ชุบได้ my friend ฟันฟันฟัน my friend my friend ข้างหลัง my friend my friend เอาละชุบได้เฉย โอ้โห มันมีนี่มองเห็นจุด ฟัน ล่วงไหม ล่วงไหม โอ้โห ไม่ล่วงครับ แล้วมันเปิดไมค์มันไม่พูดอะไรเลย มันจะเปิดทำไมวะน่ะ มันเหงาหรือไงวะ เปิดไหนมันเปิดไมค์วะ เบอร์สี่ อ๋อ คนนี้นี่ไงผู้หญิงเนี่ย เขาเปิดไมค์ทำไมวะ มีคนมาทางนี้ปะเนี่ย แชป เหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปด้านบนดีกว่า ไปเล่นโคบดีกว่า
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอ้ยมันเสียงอะไรหนาเนี่ยปิดลำโพงแม่ง จบ ทุกปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณกดปิดลำโพง ดาว อุ้ย หูเกือบล่วงเลยวะ ยิงไงดีวะเนี่ย ฮะ สวย
พบศัตรูแล้ว
ดาว
ช่วยด้วย
ช่วยเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
โดดปาดยิงหัว คอยดูมาให้หัวดิ อ้าว <laughs> เพื่อนเอาไปกิน มา ตีเสมอได้แล้วนะครับ เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปืนเล่นปืนอะไรดีวะ เอาตรงก็อยากเล่น Desert อยู่นะ
ของหน่อย
เพราะแบบไม่รู้จะเล่นปืนอะไรอะ Desert มายิงหัวเล่นกันได้อยู่มั้ง เออ ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรละ เอา Desert มาเล่นแล้วกันนะ เป็นวัยรุ่นไฮไลท์ดีกว่า นี่ โชว์เต็ป โชว์เต็ป เป็นไง สเต็ปไฮไลท์
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีสตูใกล้ โอ้โห ทางซ้ายเยอะจังวะ สองตัวว่ะ มันหลอกล่อให้เรายิงหัวละ แต่
ไปตรงนั้น
เรามีความสามารถที่จะยืนรอเฉยนะครับ ปล่อยมันยืนไป ปล่อยมันขยับไป เดี๋ยวมันก็เมื่อยมือเอง เชื่อผม เดี๋ยวมันก็เมื่อยมือครับ รอเพื่อนมาก่อน เอาไปเฟน มันไม่ทำอะไรอ่ะ เราไม่ยิงมัน มันก็ไม่ยิงเราอ่ะ ทำอีหยัง หัวแตก
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอาไงครับ โอ้โห หัวหลุด แล้วเบอร์สามทำไรวะนะ สวย เบอร์สามเพื่อน โบตัสเพื่อน โบตัส โบตัส
ขอบคุณนะ
ยิงหัวโบตัส ดึงหัว เอาเรียบร้อยข้างหลังยิง น่าจะล่วงนะครับ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย โชว์เต็ป นี่ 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 โอ้ย ปืนนี้มาไหนเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ย ได้ฟรีเหรอ เจ๋งแจ๋ว
ขอของหน่อย เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเล่นชาร์จเลยละกันนะครับนะ เราจะไม่รีรอรอช้าละ เราจะไปเล่นตัวหน้าละ โอ้โห มันตั้งไอ้บอลอะไรของมันนักหนาวเนี่ย โอ้อหย่างเนาะ เราจะไปเล่นตัวหน้าแล้วนะครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ดันดันเล่นข้างหน้าเลย เราไม่สนละ มีตัวเดียว เนี่ย อยู่ด้านหน้าเนี่ย ดาว
ขอบคุณนะ
โอ้ยนั่นมันรั่วอีกแล้ว มันทำอะไรบ้างวะนะโอ้โห โอไลออน พันยาก่อน โอ้ย เอาเบอร์สองเพื่อน โอ้โห
ช่วยด้วย
เบอร์สามเพื่อน ใจเย็น มาช่วยก่อนได้ สวย อย่างนี้สิเพื่อนเลิฟ
ขอบคุณนะ
ขอลาคิวละกัน <laughs> ขอลาคิวละกัน ได้มาห้าคิวละ เฮ้ย มันไม่โผล่อ่ะ อืม น่ายิงว่ะ ไอตัวเนี้ย ไอเสื้อส้มเนี่ย น่ายิงจัดเลย ไป ตายบอบังไปก่อน
ไปตรงนั้น
มันไปหลังบ้านละ เอาไงเพื่อน สวย เพื่อนเป็นงานจัด เอ้ย ไม่โดน โอ้ ยิงอะไร ยิงไม่โดนเลย โอเค น่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ เราน่าจะปิดเกมแล้วล่ะ ขี้เกียจยืดเยื้อละ ขอปิดเกมเลยแล้วกันนะ ซื้อโทก้อนมาปิดเกมเลย ปิดเกมแบบสวยๆ มา ต้องขออนุญาตปิดเกมเลยนะครับนะ คลิปอาจจะแบบจบไวนิดนึงนะ ขออนุญาตปิดเกมเลย พอดีขี้เกียจเล่นละ <laughs> มันทำอะไรของมันวะนะ สวยเพื่อน ค่อยๆเก็บทีละตัว ทีละตัวสองตัว ระวังตัวโคบด้วยนะเพื่อน สวย เหลือในเนี้ย ในนี้มีตัวอยู่ ทำอีกอย่าง เรียบร้อย อ้าว จบเกมเลยเหรอ เอ้า จบยังไว <laughs> จบเกมโคตรไว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการดันแรงนะครับ แรงมาสเตอร์ เจ็ดสิบแปด ดาวนะ ความตึงก็ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบเก้า ดาวแล้ว โอเค let's go ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มา หก คิว สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ damage นะครับ ถือว่าเยอะนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ